สวัสดีครับท่านผู้ฟังครับผมซันนี่ครับ วันนี้ผมจะมาคุยกับท่านผู้ฟังว่า ทำไมสินค้าจึงแพง เพราะ Supply Chain นะครับ ในปีนี้นี่นะครับ คาดว่าสินค้าหลายอย่าง อาจจะมีราคาแพงขึ้นเพราะเหตุผลหลายอย่าง แต่มีประเด็นหนึ่งซึ่งเป็นประเด็นสำคัญและมีส่วนทำให้ราคาสินค้าแพงขึ้น นั่นก็คือระบบการจัดการ Supply Chain ของทั้งโลก เพื่อความเข้าใจว่าทำไม Supply Chain จึงมีส่วนทำให้สินค้าแพงขึ้น เราต้องทำความเข้าใจความหมายของคำสองคำครับคือ Logistics และ Supply Chain Logistics ตามการให้นิยามของราชบัณฑิตยสถานคือ การจัดระเบียบการดำเนินงานทุกด้าน ที่เกี่ยวกับสินค้าและบริการ ให้มีประสิทธิภาพ ทั้งในด้านการขนส่ง การกระจายสินค้า การเก็บรักษาสินค้า รวมถึงบุคลากร หรือหากพูดกันแบบให้เข้าใจง่ายๆ โลจิสติกส์คือกระบวนการ ของการวางแผนเพื่อเคลื่อนที่หรือเคลื่อนย้าย จัดเก็บสิ่งของ จากสถานที่หนึ่งหรือหลายสถานที่ ไปยังอีกสถานที่หนึ่งหรือหลายสถานที่ ในเวลาและวิธีการที่เหมาะสม โดยมีค่าใช้จ่ายน้อยที่สุด มีคุณภาพของงานออกมาดีที่สุด มีระบบการสื่อสารข้อความเป็นตัวเชื่อม และมีเทคโนโลยีเป็นส่วนสนับสนุน เพื่อสร้างความพึงพอใจต่อผู้บริโภค ส่วน Supply Chain นั้นก็คือ Supply Chain Management หรือ เอส ซี เอ็ม ก็คือการจัดการ Supply Chain เป็นกระบวนการจัดการเพื่อเชื่อมโยงกิจกรรมต่างๆด้านโลจิสติกส์ขององค์กรเดียวกัน หรือองค์กรต่างๆเข้าด้วยกัน เพื่อนำสินค้าหรือบริการไปสู่ผู้บริโภค โดยมีระบบการสื่อสารข้อมูลเป็นตัวเชื่อม และมีเทคโนโลยีเป็นส่วนสนับสนุน เมื่อพิจารณาจากความหมายทั้งสองคำจึงอาจกล่าวได้ว่า โลจิสติกส์เป็นส่วนหนึ่งของ Supply Chain ตัวอย่างง่ายๆของโลจิสติกส์ของบริษัทนำเข้าส่งออกซื้อวัตถุดิบจากต่างประเทศเพื่อผลิตสินค้าโดยการขนส่งวัตถุดิบนำเข้าทางเรือเมื่อผลิตสินค้าเสร็จจะจัดเก็บสินค้าในคลัง หรือเคลื่อนย้ายไปจัดเก็บในศูนย์กระจายสินค้าเพื่อที่จะส่งออก เมื่อจะส่งออกผู้ส่งออกจะให้บริษัทเรือ ส่งตู้คอนเทนเนอร์ไปรับสินค้าที่คลังสินค้าหรือศูนย์กระจายสินค้าของผู้ส่งออก เพื่อนำตู้คอนเทนเนอร์ที่บรรจุสินค้าแล้วไปดำเนินการด้านพิธีการศุลกากร จากนั้นนำตู้คอนเทนเนอร์ที่มีสินค้าไปลงเรือ เพื่อขนส่งสินค้าไปให้ผู้ซื้อในต่างประเทศ นี่เป็นตัวอย่างง่ายๆตามความหมายของโลจิสติกส์ แต่ Supply Chain Management หรือ เอส ซี เอ็ม มีกิจกรรมกว้างและใหญ่กว่านั้นมาก ตัวอย่างเช่นนะครับ บริษัทผลิตรถยนต์ขนาดใหญ่ของโลก จะไปลงทุนผลิตชิ้นส่วนยานยนต์ในประเทศต่างๆ ที่มีศักยภาพที่ดีต่อการผลิตชิ้นส่วนแต่ละชิ้น โดยพิจารณาสถานที่ตั้งของประเทศ การส่งเสริมการลงทุนหรือสิทธิพิเศษของภาษีอากรที่จะได้รับจากประเทศนั้นๆ ความมั่นคงทางการเมืองและการปกครองของประเทศที่ไปลงทุน รวมถึงค่าแรงและภาวะเศรษฐกิจของประเทศที่จะไปลงทุนด้วย หรือพูดได้ชัดก็คือว่าจะเลือกประเทศที่ให้ผลตอบแทนสูงสุดในด้านต่างๆ ซึ่งจะนำไปสู่การผลิตสินค้าที่ใช้ต้นทุนต่ำสุดและมีกำไรสูงสุด เมื่อได้วิเคราะห์อย่างละเอียดแล้วเนี่ยบริษัทผลิตรถยนต์ก็อาจจะเลือกประเทศในเอเชียและอาเซียน ในการผลิตชิ้นส่วนยานยนต์ เช่น ใช้เครื่องยนต์ที่ผลิตจากประเทศญี่ปุ่น ตั้งโรงงานผลิตประตูรถยนต์ที่อินโดนีเซีย ตั้งโรงงานผลิตกระจกรถยนต์ที่เวียดนาม ตั้งโรงงานผลิตชิ้นส่วนเครื่องยนต์ที่มาเลเซีย และประกอบชิ้นส่วนรถยนต์ที่เมืองไทย เมื่อเป็นเช่นนี้ แต่ละโรงงานในแต่ละประเทศ จะส่งชิ้นส่วนที่ผลิตได้มาที่ประเทศไทย เพื่อประกอบเป็นรถยนต์ทั้งคัน แล้วก็จะส่งออกรถยนต์ที่ประกอบจากประเทศไทย ไปยังประเทศอเมริกา ยุโรป เอเชียตะวันออกกลาง และประเทศในภูมิภาคต่างๆ แต่เพราะการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ทำให้ความต้องการในสินค้าลดน้อยลง ประชาชนบางส่วนตกงาน บริษัทเรือไม่มีสินค้าส่งออกนำเข้า เรือก็จะจอดรอสินค้า ลูกเรือตกงาน คนขับรถบรรทุกไม่มีงานทำ คนขับรถเครน และคนขับรถฟอล์กลิฟต์ในท่าเรือตกงาน นี่ไม่ใช่เฉพาะประเทศไทยนะครับ นี่หมายถึงว่าเกิดขึ้นทั่วโลกนะครับ แต่เมื่อสถานการณ์โควิดมีแนวโน้มผ่อนคลาย ความต้องการในตัวสินค้าเพิ่มมากขึ้น แต่สินค้ามีการผลิตน้อย ไม่พอขาย สินค้าจึงหายหรือหมดจากตลาด เพราะความต้องการของสินค้านั้นมีมากกว่าสินค้าที่มีอยู่จำกัด ทำให้สินค้าราคาแพงและคือ demand มีมากกว่า supply นะครับ นอกจากนี้ เรือขนส่งสินค้าระหว่างประเทศที่จอดรอบรรทุกสินค้าในท่าเรือ ที่อเมริกาและยุโรป รวมทั้งตู้คอนเทนเนอร์ที่ขาดแคลนโดยเฉพาะเรือเรือบรรทุกคอนเทนเนอร์ ที่มีสินค้าในตู้คอนเทนเนอร์เป็นหมื่นๆตู้ ที่ยังเข้าเทียบท่าเรือไม่ได้ในอเมริกาและยุโรป ทำให้ค่าขนส่งสินค้าทางเรือแพงขึ้น มากขึ้นถึง สามร้อยถึงสี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ ประเด็นต่อมาก็คือค่าขนส่งที่มีต้นทุนสูงขึ้นโดยเฉพาะค่าน้ำมัน เพราะเกิดภาวะความไม่สงบทางการเมืองในบางภูมิภาคของโลกนี้ ประกอบกับการผลิตสินค้าเริ่มมีมากขึ้น หลายประเทศจึงเริ่มซื้อน้ำมันสำรองไว้ และประเด็นสำคัญที่ทำให้ supply chain ปั่นป่วนทั่วโลกเพราะ โรงงานยักษ์ใหญ่ของโลกในไต้หวันซึ่งผลิตเซมิคอนดักเตอร์หรือคือชิป เป็นอันดับหนึ่งของโลกผลิตเซมิคอนดักเตอร์ที่ใช้ในรถยนต์ คอมพิวเตอร์ ใช้ในเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆและสิ่งอื่นที่ต้องใช้ชิปเขาผลิตชิปไม่ทันครับ ในขณะเดียวกันเนี่ยจีนซึ่งเป็นยักษ์ใหญ่ด้านการผลิต สินค้าของโลกก็มีปัญหา supply chain เช่นกัน ทำให้ สินค้าที่ผลิตในจีน ลดน้อยลง ส่งออกไปต่างประเทศไม่ทันราคาสินค้าจึงแพงตามด้วย ทำให้สินค้าขาดตลาดราคาสินค้าจึงแพงมากขึ้น จากตัวอย่างที่เล่ามาข้างต้นจะเห็นได้ว่าระบบ Supply Chain Management มีบทบาทและความสำคัญในการทำให้สินค้ามีราคาแพงขึ้น ทางแก้ไขก็คือว่า หนึ่ง ซื้อสินค้าที่จำเป็นเท่านั้น สอง จับกลุ่มจัดซื้อสินค้าด้วยการใช้ปริมาณวอลลุ่ม นะครับในการต่อรองกับสายเรือ สาม การจะสั่งซื้อสินค้าเพื่อการผลิตและการขายหรือส่งออก ต้องคำนึงถึงเมืองท่าที่จะรับส่งสินค้า ระยะเวลาการขนส่ง ปริมาณตู้คอนเทนเนอร์ที่จะมีรองรับสินค้าส่งออกเพียงพอหรือไม่ ระยะเวลาในการผลิต การจัดเก็บและการส่งถึงมือลูกค้าใช้เวลานานเท่าไหร่และอีกหลายๆปัจจัยที่ต้องพิจารณากัน ทั้งหมดนี้ต้องพิจารณากันอย่างรอบคอบระมัดระวังครับ ท่านผู้ฟังครับ วันนี้ผมจะมาเล่าเรื่อง เกี่ยวกับการใช้คำพูดในการสร้างมิตร เสริมพลังและก็เสน่ห์ให้กับตัวเองนะครับ ในชีวิตประจำวันของคนเราเนี่ยนะครับเราจะต้องติดต่อพบปะกับผู้คน ทุกระดับทุกวัน โดยเฉพาะผู้ที่เป็นหัวหน้างาน ยิ่งต้องมีการติดต่อประสานงานกับเพื่อนร่วมงานลูกน้องเจ้านาย หรือแม้แต่กับบุคคลภายนอกเช่นลูกค้าหรือผู้ใช้บริการหรือแม้แต่กับเพื่อนบ้าน หัวหน้าบางคนเนี่ย มักจะคิดว่าตัวเองเก่งมาก มีประสบการณ์หลายปีในงานที่ทำ เวลาอธิบาย หรือมอบหมายงานให้ลูกน้อง โดยเฉพาะลูกน้องคนใหม่ ก็มักจะพูดหรืออธิบายแบบพูดเองเออเอง พูดคนเดียวรู้คนเดียว คนอื่นไม่เข้าใจ เมื่อพูดสักพักหนึ่ง หรือคือปฐมนิเทศลูกน้องใหม่ไปพักหนึ่ง ก็จะถามลูกน้องว่ารู้เรื่องหรือเข้าใจเรื่องที่เขาพูดไหม ลูกน้องบางคนก็ซื่อๆพูดตรงๆว่าไม่เข้าใจ ไม่รู้เรื่อง หัวหน้าก็จะโกรธ แล้วก็บางคนก็กล่าวว่าลูกน้องให้เสียกำลังใจ ผมกลับมองว่าการที่คนเราที่นะครับ โดยเฉพาะคนที่เป็นผู้จัดการหรือหัวหน้างานเนี่ย จะคุยกับพนักงานหรือลูกน้องผู้ใต้บังคับบัญชาเนี่ยหรือเพื่อนร่วมงานก็แล้วแต่ ต้องมีศิลปะในการพูดหรือต้องทบทวนว่าทำไมเราพูดให้เขาฟังไม่รู้เรื่อง ดังที่อุทานธรรมของพระศาสนโสพล นะครับ ท่านได้สอน พูดไปเขาไม่รู้กลับขู่เขา ว่าโง่เง่างมเงอะเซอะนักหนา ตัวของเราทำไม ไม่โกรธา ว่าพูดจาให้เขาไม่เข้าใจ นะครับ เราคงต้องกลับมาทบทวนนะครับ ว่าเราทำไมพูดกับคนที่เราพูดด้วยเนี่ย ทำไมเขาไม่รู้เรื่อง เราพูดภาษาเราเปล่า และภาษาเราที่เราใช้เนี่ย เขาเข้าใจกับภาษาที่เราใช้ไหม ศัพท์เทคนิคต่างๆที่เราใช้เนี่ย ใช้ถูกต้องไหม นะครับ เพราะนั้นผมคิดว่าเป็นเรื่องที่เราต้องกลับมาทบทวน นะครับ ผมคิดถึงท่านสุนทรภู่ครับ ซึ่งเป็นกวีเอกของเรานะครับ ในประวัติศาสตร์ ในขณะที่ท่านสุนทรภู่ท่านได้กล่าวไว้ว่า ถึงบางพูดพูดดีเป็นศีรษะ มีคนรักรสถ้อยอร่อยจิต แม้พูดชั่วตัวตายทำลายมิตร จะชอบผิดในมนุษย์เพราะพูดจา นะครับ อันนี้เป็นสิ่งที่ท่านสุนทรภู่พูดไว้ตั้งนานและเป็นร้อยปีมาแล้วนะครับ ดังนั้นข้อคิดในการทำทำงานในวันนี้ จึงอยู่ที่ว่า เราจะพูดอย่างไรให้คนเข้าใจเรา และเราจะใช้คำพูดอย่างไรในการสร้างเสน่ห์ให้กับตัวเองทำให้คนอื่นรักและชื่นชมในตัวเราครับ สวัสดีครับ